การตายอย่างโศกเศร้าย่อมนำพาซึ่งสิ่งที่น่าสะพรึงยิ่งเป็นการตายที่เสียใจมากเท่าไหร่วิญญาณก็จะยิ่งโกรธแค้นมากเท่านั้นพลังนุภาพของมันเหลือขนาดจนยากต่อการรับมือสวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FB Movie วันนี้เรามาพบกับการสปอยหนังกันอีกเช่นเคยกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า The Curse of La Llorona คำสาปมรณะจากหญิงร่ำไห้หากทุกคนพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยและไปติดตามพวกเราทุกช่องทางทั้งแฟนเพจ Facebook และ Instagram ไม่รอช้าเรามาเปิดเรื่องกันที่เม็กซิโกในปี 1673 ที่นั่นมีเด็กน้อย2คนกำลังเล่นอยู่กับแม่ด้วยความเริงร่าทั้ง3ได้เล่นซ่อนหากันโดยพี่คนโตได้นับเลขเพื่อให้คนอื่นไปซ่อนและเมื่อพี่ลืมตาก็ไปตามหาแม่และน้องตามเกมแต่สิ่งที่เขาประสบพบเจอคือแม่กำลังกดน้ำน้องชายซึ่งทำให้น้องชายของเขานอนแน่นิ่งไปซึ่งแม่ก็ทำแบบเดียวกันกับพี่ชายคนโตเวลาล่วงเลยจนมาถึงปี 1973 ที่ลอสแอนเจลิสที่นี่มีครอบครัวหนึ่งที่มีแอนนาเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเลี้ยงดูลูกสองคนคริสพี่ชายคนโตและแซมน้องสาวคนเล็กการเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวมันช่างวุ่นวายเด็กๆก็ซุกซนตามประสาจนแต่งตัวไม่ทันขึ้นรถบัสไปโรงเรียนทำให้แอนนาต้องไปส่งลูกด้วยตนเองซึ่งนั่นทำให้เธอมาทำงานสายที่สำนักสวัสดิการคุ้มครองเด็กคูปที่เป็นหัวหน้าเลยมอบงานของเธอให้กับดอนน่าทำซึ่งแอนนาก็โต้เถียงว่าดอนน่าทำงานนี้ไม่ได้หรอกแพทริเซียไม่ยอมฟังใครนอกจากฉันถ้าจะให้ดอนน่าไปคุยกับแพทริเซียคงจะไม่ได้อะไรให้ฉันไปเถอะฉันยืนยันว่าฉันรู้จักแพทริเซียดีและแอนนาก็ไปที่บ้านแพทริเซียเนื่องจากมีคนร้องเรียนมาว่าแพทริเซียนั้นดูแลลูกไม่ดีเมื่อไปถึงบ้านหลังนั้นแอนนาก็เห็นได้ชัดว่าแพทริเซียมีท่าทีเลิ่กลั่กและก็มีพิรุธเป็นอย่างมากเลยพยายามเกลี้ยกล่อมเพื่อเข้าไปดูลูกๆของแพทริเซียว่ายังโอเคไหมถ้าคนอื่นมาพูดแพทริเซียคงไม่ฟังโชคยังดีที่แอนนารู้จักกับแพทริเซียตั้งแต่ตีนเท่าฝาหอยจนปัจจุบันตัวเท่าฝาบ้านด้วยความสนิทนี้แพทริเซียเลยไว้วางใจให้แอนนาเข้าไปในบ้านซึ่งสภาพบ้านก็เต็มไปด้วยความมืดมิดมีแต่แสงเปลวเทียนที่ช่วยส่องแสงสว่างแพทริเซียก็มีท่าทีเหม่อลอยอย่างกับไปโดนตัวไหนมาแอนนาเลยไต่ถามว่าลูกเธออยู่ไหนคาร์ลอสกับโทมัสล่ะแอนนาถามอะไรไปแพทริเซียก็หลีกเลี่ยงในการโต้ตอบและเธอก็ยังห้อยกุญแจอะไรบางอย่างเอาไว้ที่คอแพทริเซียเอาแต่เพ้อว่าเธอได้ยินเสียงอะไรบางอย่างบอกให้แอนนาฟังซึ่งแอนนาก็รับรู้ว่าเพื่อนเธอตอนนี้ไม่ปกติแน่แถมในห้องก็ยังมีประตูบานหนึ่งที่มีรูปดวงตาอันโต ถูกปิดผนึกอย่างแน่นหนาอย่างกระทำพิธีกรรมอะไรบางอย่างแอนนาขอร้องให้แพทริเชียเปิดประตูแต่แพทริเชียกลับอาละวาดพยายามทำร้ายเธอและขับไล่เธอออกไปโชคดีที่แอนนามาพร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจทำให้แพทริเชียถูกจับได้แพทริเชียโห่ร้องว่าอย่าปล่อยเขาออกมาขอแค่คืนเดียวขอแค่คืนนี้เท่านั้นแอนนาเข้าใจว่าแพทริเชียเสียสติไปแล้วเลยเปิดประตูบานนั้นพาเด็กๆออกมาเธอถามว่าใครพาหนูมาอยู่ในนี้เด็กๆก็บอกว่าได้โปรดปิดประตูเธอจะทำร้ายเราเอนนาเห็นความน่าสงสารของเด็กๆเลยย้ายโทมัสกับคาร์ลอสออกมาหาที่พักพิงให้ซึ่งที่นี่มีเตียงนอนทุกอย่างเพียบพร้อมให้เด็กอยู่อาศัยและบอกให้เด็กพักผ่อนซะเดี๋ยวเรื่องแม่ของเธอนาจะจัดการเองสีหน้าท่าทางของเด็กทั้งคู่มีแต่ความหวาดกลัวและหวาดผวาที่แขนก็มีรอยไหม้เหมือนโดนทำร้ายแอนนาก็พยายามสอบถามว่าโดนอะไรมาแต่ก็เห็นได้ชัดว่าเด็กๆยอมโกหกเพื่อปกป้องแม่เรื่องครอบครัวเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนซึ่งแอนนาก็ทำได้ดีที่สุดเท่านี้หลังจากจบงานเธอก็กลับบ้านมาด้วยความเหน็ดเหนื่อยมาโอบกอดแซมที่นั่งดูทีวีอยู่ขอโทษที่กลับดึกและได้เห็นว่าคริสกำลังเล่นอยู่ห้องทำงานของพ่อซึ่งคริสดูเหมือนพ่อทุกระเบียบนิ้วห้องนั้นทำให้แอนนาอ่อนไหวคิดถึงสามีเป็นอย่างมากมีแต่ลูกน้อยนี่แหละที่ทำให้เธอมีแรงสู้ในแต่ละวันถึงแม้บางครั้งความอ่อนแอจะทำให้เธอมีน้ำตาแต่ด้วยเสียงเรียกของแซมทำให้เธอต้องไปดูแลและกลับมาเป็นแม่ที่เข้มแข็งอาบน้ำให้ลูกสาวเฉกเช่นทุกวันที่ผ่านมาในค่ำคืนที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรที่สถานรับเลี้ยงเด็กคาร์ลอสได้ตื่นขึ้นมาจากเสียงบางอย่างที่ได้ยินเขาเดินเตร่ไปตามทางเพื่อหาต้นตอของเสียงนั้นแต่สิ่งที่เขาเห็นคือพี่ชายกำลังยืนตะหง่าอยู่ด้านหน้าทั้งที่เมื่อกี้หลับอยู่ข้างๆและแล้วพี่ชายก็ชี้นิ้วไปยังกระจกซึ่งในนั้นมีผู้หญิงในชุดขาวปรากฏทั้งที่มันไม่มีอยู่จริงแต่แล้วมันก็โผล่ออกมาจากการทั้งสองภายในชั่วพริบตาและในค่ำคืนนั้นเอนนาสะดุ้งตื่นเนื่องจากมีคนโทรมาแจ้งว่าเด็กทั้งสองจมน้ำตายเอนนาเลยไปดูที่เกิดเหตุแต่ก็พาลูกทั้งสองมาด้วยเพราะมิอาจทิ้งเด็กน้อยทั้งสองให้อยู่บ้านในค่ำคืนเพียงลำพังเอนนาไปดูศพเด็กคนนั้นด้วยความร่ำไห้เธอเสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแพทริเชียแม่ผู้ตายก็มาอาละวาดหาว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นฝีมือของแอนนาเพราะแอนนาไม่ยอมรับฟังและพรากตัวลูกไปจากเธอมันเป็นความผิดคุณคุณทำให้พวกเขาเอาตัวไปฉันพยายามจะหยุดเธอแอนนาก็ถามว่าใครคุณพยายามจะหยุดใครแพทริเชียตอบแค่ว่าลาโยโรนาและเดินจากไปทิ้งให้แอนนาต้องสงสัยแอนนาที่ยังภาวะพะวงกับสิ่งที่เกิดขึ้นว่าเด็กตายเพราะอะไรเธอโฟกัสอยู่กับงานจนไม่ทันสังเกตว่าคริสลูกชายแอบมามองอยู่คริสแอบมาดูที่เกิดเหตุอย่างลับๆและที่นั่นเองหนุ่มน้อยก็ได้ยินเสียงกระเสาดังมาจากด้านหลังมันเป็นเสียงบางอย่างที่น่าสะพรึงกลัวเมื่อเขาไปดูก็ไม่เห็นอะไรแต่แล้วหญิงชุดขาวก็โผล่มาจากความมืดจับมือคริสไว้แน่นจนเกิดพองไหม มีควันระอุออกมาจากมือของคริส คริสได้แต่วิ่งหนีและขึ้นรถมาปิดประตูอย่างแน่นหนาแต่มันยังตามมาหลอกหลอนเขาน้องก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นคริสก็ถามกับน้องว่าไม่เห็นสิ่งที่อยู่ในกระจกหรอซึ่งแซมก็ยังงงงวยพี่ชายเป็นอะไรแต่ทว่าระหว่างนั้นจู่ๆกระจกรถมันก็ได้เลื่อนลงคริสใช้แรงทั้งหมดในการปั่นกระจกขึ้นแต่แล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะในรถไม่ได้มีกระจกแค่บานเดียวแต่คริสก็พยายามปิดมันจนหมดแต่แล้วก็ปักเสียงประตูถูกเปิดออกแม่ได้กลับมาที่รถพอดีเห็นคริสหน้าตาตื่นก็ถามว่ามีอะไรหรือเปล่าซึ่งคริสก็ไม่สามารถอธิบายในสิ่งที่ตนเห็นเลยเก็บงำเอาไว้คนเดียวเขาอาจจะตาฝาดก็เป็นได้ในเช้าวันต่อมาแอนนาก็ได้มาร่วมไว้อาลัยกับเด็กทั้งสองที่ล่วงลับไปและที่ข้างโบสถ์เธอก็ได้เห็นชาวบ้านมากมายมาทำพิธีกรรมบางอย่างที่แปลกประหลาดแอนนาก็ได้แต่มองจังหวะนั้นเองบาทหลวงก็มาช่วยอธิบายว่านั่นคือคุรันเปโรพิธีนอกรีตแอนนามีคำถามจะถามหลวงพ่อเคยได้ยินคำว่าลาโยโรนาไหมซึ่งหลวงพ่อก็ได้เล่าเรื่องราวว่ามันเป็นนิทานปรัมปราที่มีมานานตั้งแต่หลวงพ่อยังเป็นเด็กเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับหญิงสาวแถวเม็กซิโกลาโยโรนาเป็นหญิงรูปงามที่ใครๆก็หมายปองแต่แล้ววันหนึ่งมีเจ้าของไร่รูปหล่อและร่ำรวยผ่านมาที่หมู่บ้านของเธอทั้งสองได้พบรักกันและมีลูกด้วยกันสองคนลาโยโรนาเป็นหญิงสาวที่โชคดีที่สุดในโลกคนหนึ่งแต่แล้วเธอก็เจอเรื่องร้ายเนื่องจากสามีไปมีหญิงอื่นลาโยโรนาเลยแก้แค้นสามีด้วยสิ่งที่เขารักที่สุดนั่นก็คือลูกชายทั้งสองเขาเลยจับลูกกดน้ำให้ตายทั้งเป็นเมื่อเธอฆ่าลูกสำเร็จหลังจากที่ได้สติว่าทำอะไรลงไปเธอถูกความรู้สึกผิดกัดกินแล้วเธอก็กระโดดน้ำตายในแม่น้ำเดียวกันคำสาปแพร่กระจายไปทั่วโลกค้นหาเด็กที่จะมาแทนที่เด็กสองคนนั้นผู้ใหญ่มักจะหลอกลูกหลานว่าถ้าทำตัวไม่ดีลาโยโรนาจะมาลักพาตัวไปซึ่งความเชื่อนี้ก็มีไม่น้อยที่คิดว่ามันมีจริงบาทหลวงได้มอบไม้กางเขนให้กับแอนนาแอนนามีท่าทีว่าจะไม่รับ บาทหลวงก็บอกว่าสิ่งนี้ช่วยพ่อให้ผ่านคืนร้ายๆมาได้ลูกไม่ต้องเชื่อในศาสนาแต่ลูกจงมีศรัทธาซึ่งแอนนาก็ยอมรับไม้กางเขนนั้นเอาไว้ตัดภาพมาที่บ้านแซมลูกสาวคนเล็กของเธอกำลังเดินเล่นอยู่หลังบ้านและแล้วตรงนั้นเองเด็กน้อยก็ได้ยินเสียงบางอย่างที่ลอยมาตามลมซึ่งจู่ๆก็มีลมโหมกระหน่ำมาใส่เธออย่างไม่รู้ที่มาแซมเลยกางร่มเพื่อป้องกันตัวเองแต่แล้วแซมก็ได้เห็นบางอย่างผ่านร่มใสของเธอเมื่อเธอเอาร่มออกก็เห็นว่าไม่มีอะไรและแล้วลมโชกกระหน่ำก็พัดมาอีกครั้งทำให้ร่มน้อยๆลอยไปตกในสระน้ำเธอก็ได้ไปหยิบร่มนั้นขึ้นมาทันทีที่เธอยกขึ้นมันก็มีมือปริศนามาจับข้อมือของเด็กน้อยเอาไว้แซมก็กรีดร้องด้วยความหวาดกลัวแต่แล้วมันกลับหายไป ทิ้งไว้แค่บาดแผลคล้ายกับโดนแผลไหม้ที่มือแม่กลับบ้านมาก็ถามกับแซมว่าเกิดอะไรขึ้นแซมก็บอกว่าหนูหกล้มเพราะเธอไม่อยากให้แม่เป็นกังวลเล่าไปไม่รู้ว่าแม่จะเชื่อหรือเปล่าว่าเธอเจอผีจนมาถึงมื้อค่ำวันนี้ลุงคูปหัวหน้าของแอนนาก็ได้มาร่วมทานข้าวด้วยและก็เห็นได้ชัดว่าลูกทั้งสองของแอนนาดูจะไม่ร่าเริงเลยลุงคูปได้เอาเอกสารบางอย่างมาให้แอนนาดูเพราะแอนนาสนิทกับแพทริเชียบางที่แอนนาจะเจอบางสิ่งที่เตะตาก็ได้คูปเลยฝากให้เธอดูหลังจากที่คูปจากไปแอนนาก็เอาแฟ้มมาเปิดอ่านมีรูปมากมายที่เก็บหลักฐานมาจากที่บ้านของแพทริเซียและแล้วแอนนาก็ได้เห็นรูปแผลเป็นที่มือของคาร์ลอสซึ่งมันคลับคล้ายคลับคลายแผลที่แซมบอกว่าหกล้มมากเลยไม่ทันที่แอนนาจะคิดติตรองจู่ๆเธอก็ได้ยินเสียงบางอย่างดังมาจากหน้าบ้านเป็นเสียงกระแทกที่ดังเป็นระยะระยะไปทั่วทั้งบ้านไม่ว่าจะเป็นห้องครัวห้องนั่งเล่นและแล้วแอนนาก็ได้เห็นต้นตอของเสียงนั่นก็คือคริสที่เดินละเมอพยายามจะเปิดประตูแอนนาเรียกหาคริสแต่คริสกลับไม่ตอบเขาเลยเลยต้องเขย่าจนคริสยอมลืมตาตื่นทันทีที่คริสลืมตาตื่นลมก็พัดกระแทกประตูจนที่ล็อกไม่สามารถรั้งไว้ได้และยังมีลมอีกมากมายที่จะโผยพุ่งเข้ามาแต่ดีที่แอนนาสามารถปิดประตูได้ทันทันทีที่เสียงประตูปิดดังปังคริสก็ได้ล้มลงดังกับหมดสติแอนนาเลยพาลูกชายคนโตกลับมาเข้านอนปลอบประโลมว่าไม่เป็นไรและแอนนาก็ได้เห็นว่าแซมเองก็ยังนอนไม่หลับแต่แล้วลมก็พัดพาอีกครั้งมันได้เลื่อนประตูห้องแซมจนเผยว่ามีอะไรอยู่ในกระจกก่อนที่ประตูห้องแซมจะปิดแอนนารีบวิ่งไปจะช่วยลูกสาวแต่ประตูห้องของเธอก็ปิดเองเช่นกันแอนนาตั้งสติไปหยิบไม้เบสบอลมาและหญิงชุดขาวก็มาปรากฏตรงหน้าเธอเธอถามว่าแกคือใครมาในบ้านนี้เพื่ออะไรออกไปจากบ้านฉันซะแอนนาพยายามจะต่อสู้กับมันแต่แล้วเมื่อลูกๆเข้ามาดูปรากฏว่าเห็นแค่แม่คุยอยู่คนเดียวหญิงสาวชุดขาวได้หายไปแล้วแอนนางงมากกับสิ่งที่เห็นแต่เธอก็ต้องเก็บทรงบอกกับลูกๆว่าไม่มีอะไรแม่ตาฝาดไปเองไม่อยากให้ลูกต้องหวาดกลัวนี่มันก็ดึกมากแล้วนะลูกเรามานอนกันดีกว่าคืนนี้ลูกๆนอนห้องแม่นะลูกๆก็ทำตามโดยที่ไม่ขัดใจแม่โดยที่ค่ำคืนนั้นแอนนาก็ได้แต่นั่งเฝ้าลูกๆเพื่อความปลอดภัยโดยที่ไม่หลับไม่นอนจนถึงเช้าเมื่อตะวันสว่างแอนนาก็เริ่มทำงานทันทีเธอไปหาแพทริเซียที่เรือนจำเพื่อไปสอบถามว่าเกิดอะไรขึ้นแต่แทนที่เธอจะได้ข้อมูลเธอกลับได้คำสาปแช่งแพทริเซียบอกว่าเธอเริ่มได้ยินเสียงประหลาดหรือยังลูกๆของเธอเริ่มเศร้าสอยกันแล้วใช่ไหมรู้ไหมเพราะอะไรเพราะวันที่ลูกฉันจากไปฉันสวดอวยพรแต่ฉันไม่ได้ขอต่อพระเจ้าฉันขอต่อผีวินวอนลาโยโรนาให้มันไปหาเธอไปเอาลูกเธอแทนจำเอาไว้นี่คือความรู้สึกของแม่ที่ต้องสูญเสียลูกอีกไม่นานลาโยโรนาจะเอาลูกเธอไปจำเอาไว้ฉันจะสวดวินวอนทุกวันแอนนาเดินออกมาจากที่นั่นด้วยความหวาดกลัวคนรู้จักกลับมาหักหลังด้วยความเครียดแค้นตัดภาพมาที่คริสลูกชายคนโตที่กำลังทำการบ้านตามปกติ จู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงดังปังและเมื่อสำรวจดูก็เห็นว่าห้องใต้หลังคาถูกเปิดออกด้วยความที่เป็นเด็กดีเลยช่วยปิดมันเอาไว้และแล้วคริสก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างดังออกมาจากห้องแซมเมื่อเดินไปดูก็เห็นว่าลมพัดจนหน้าต่างเปิดเขาเลยอาสาที่จะปิดมันแต่ไม่ทันจะปิดเขาก็โดนอะไรบางอย่างที่มองไม่เห็นซัดใส่ตัวจนลอยละลิ้วคริสคิดว่ามันเป็นแค่ลมแต่เมื่อเหลือบมองไปที่ผ้าม่านที่พลิ้วไหวเขากลับเห็นสตรีในชุดขาวโผยพุ่งเข้ามาคริสได้แต่วิ่งหนีและเจ้าผีร้ายก็ได้ผลักเด็กน้อยจนตกบันไดซึ่งเป็นจังหวะเดียวที่เอนนากลับมาบ้านพอดีเลยรีบพาลูกชายไปส่งที่โรงพยาบาลอาการของคริสแย่มากดูเหมือนข้อต่อจะเคลื่อนหมอก็รักษาเต็มที่และอนุญาตให้คริสกลับบ้านได้ในค่ำคืนนั้นครอบครัวนี้กินอาหารด้วยกันและก็เห็นได้ชัดว่าลูกๆทั้งสองมีความหวาดกลัวอยู่ในจิตใจเพราะได้เห็นบางสิ่งที่น่ากลัวในช่วงกลางวันและแล้วลุงคูปก็ได้มาหาอีกครั้งแต่คูปมาเพื่อทำหน้าที่สังคมสงเคราะห์ของตนเพราะว่าโรงพยาบาลแจ้งมาว่าเอนนาดูแลลูกไม่ดีซึ่งงานนี้ดอนน่าเลยมาไต่ถามเด็กๆว่าเกิดอะไรขึ้นซึ่งเด็กๆก็อ้างนู่นอ้างนี่ด้วยศาสตร์จิตวิทยาที่ดอนน่าพอจะรู้ทำให้เธอสังเกตได้ว่าเด็กๆพยายามโกหกเพื่อปกป้องแม่คูปเลยแจ้งเอนนาว่าดูแลลูกดีๆมิฉะนั้นคุณจะไม่ได้รับสิทธิ์ในการเลี้ยงลูกหวังว่าจะแก้ปัญหาได้นะซึ่งนั่นทำให้เอนนาต้องเปิดใจคุยกับคริสว่ามันเกิดอะไรขึ้นสุดท้ายคริสก็ยอมเล่าเรื่องราวว่าเขาได้เห็นผีผู้หญิงชุดขาวมันดูน่าเหลือเชื่อแต่เจ้าผีนั่นผลักผมจริงๆนะในขณะที่แอนนาและคริสคุยกันทิ้งให้แซมต้องอาบน้ำคนเดียวเด็กน้อยเล่นน้ำปอมแปมด้วยความร่าเริงแต่แล้วกลับมีมือหนึ่งมาลูบหัวเธอช่วยเธอในการสระผมแซมก็คิดว่าน่าจะเป็นแม่เพราะแม่มาช่วยเธออาบน้ำในทุกวันแล้วเธอก็ตะโกนบอกแม่ว่าล้างน้ำเฉดเช่นเหมือนเดิมที่เธอเคยบอกแต่การล้างน้ำครั้งนี้แซมจะไม่มีโอกาสผุดขึ้นมาเพราะมือนั่นไม่ยอมปล่อยให้แซมมีชีวิตรอดต่อไปแต่แซมก็สามารถดิ้นรนจนลุกขึ้นมามองความว่างเปล่าเวิ้งว้างอันไกลโพ้นแล้วเธอก็ตะโกนหาแม่อย่างสุดเสียงก่อนจะโดนกดลงไปอีกครั้งเอนนาที่ได้ยินเสียงร้องลูกก็รีบไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นเอนนาใช้แรงทั้งหมดในการพังประตูจนสามารถช่วยชีวิตลูกสาวได้ทันซึ่งแซมก็ได้เห็นสักทีว่ามีมือสีดำพยายามจะฆ่าชีวิตเธอคริสรีบบอกแม่ว่าสิ่งนั้นมันอยู่ด้านหลังและมือนั่นก็ได้มาจับแอนนาแอนนาเผชิญหน้ากับมันเพื่อเปิดโอกาสให้ลูกๆหนีก่อนที่เธอจะใส่เกียร์หมาพาลูกวิ่งหนีออกมาจากบ้านดิ่งตรงไปที่โบสถ์เพื่อขอความช่วยเหลือจากหลวงพ่อหลวงพ่อไม่ลังเลเลยที่จะแนะนำเพราะเขาเองเมื่อก่อนก็ไม่ได้เชื่อเรื่องผีสางจนมาเจอกับตุ๊กตาแอนนาเบลหลวงพ่อได้บอกไปว่าเดี๋ยวจะติดต่อทางคริสตจักรให้มาช่วยเหลือในการขับไล่ผีแต่มันคงต้องใช้เวลาหลายสัปดาห์เลยล่ะซึ่งแน่นอนแอนนาเป็นกังวลถ้ารอนานอีกต่อไป พวกเธออาจจะไม่ปลอดภัยหลวงพ่อเลยมีอีกวิธีหนึ่งแต่มันเป็นวิธีนอกรีตมันอาจไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดแต่มันเป็นวิธีที่เร็วที่สุดหลวงพ่อมิอาจทำให้ได้แต่พ่อพอจะแนะนำคนที่ทำให้ได้เขายอมถอยตัวออกไปจากโบสถ์เพื่อช่วยเหลือผู้คนซึ่งนั่นก็คือโครันเปโรแอนนาไปตามที่อยู่ที่หลวงพ่อแนะนำจนไปเจอกับราฟาเอลผู้ดูแลร้านซึ่งราฟาเอลก็ไล่ให้เธอไปขอความช่วยเหลือจากบาทหลวงไปที่โบสถ์ซะเอนนาก็บอกเหตุผลว่าโบสถ์ก็ไล่เธอมาที่นี่เหมือนกันเอนนาขอร้องให้ราฟาเอลช่วยเหลือราฟาเอลก็มองที่มือเธอนี่คือสัญลักษณ์ของลาโยโรนาตอนนี้เรากำลังเผชิญกับปีศาจที่มีพลานุภาพมากมายลาโยโรนาเป็นปีศาจที่หื่นกระหายการฆ่าเป็นวิญญาณมืดมนอัปมงคลที่พระเจ้าทอดทิ้งการที่เอนนาคิดจะพาลูกหนีไปไกลมันอาจจะไม่ได้ผลเพราะมันไม่ได้ติดตามสถานที่แต่มันติดตามบุคคลงานนี้ราฟาเอลขนอาวุธมาพร้อมเพื่อทำการไล่ผีให้กับเอนนาเลยไปตั้งทัพกันที่บ้านเตรียมบ้านให้กลายเป็นสมรภูมิรบด้วยของขลังมากมายที่ถูกเสกขึ้นราฟาเอลแจกไข่ให้ทุกคนไปถูซึ่งเอนนาคิดว่ามันเลวไหลราฟาเอลเลยแสดงให้ดูว่าไข่สามารถดูดซับความเลวร้ายออกมาจากร่างกายได้เมื่อปอกไข่ออกมาก็เต็มไปด้วยของเหลวสีดำๆซึ่งเอนนาคิดว่ามันเป็นเรื่องลวงโลกใครๆก็ทำได้ในทีวีก็มีแฉอยู่แต่แล้วจู่ๆไข่ทั้ง3ใบที่เหลือกลับขยับขึ้นมาเองก่อนจะระเบิดออกมาเป็นของเหลวสีดำเหมือนกันซึ่งแบบนี้คงจะไม่มีในทีวีหลังจากนั้นก็มาจัดบ้านกันต่ออุปกรณ์มากมายถูกเรียงรายต้องรีบจัดบ้านก่อนพระอาทิตย์ตกเพราะผีจะมีอำนาจในความมืดและชิ้นที่พิเศษที่สุดคือน้ำตาของไลโยโรนาที่ผ่านการชำระบาปมาแล้วซึ่งเคยได้ยินไหมพิษต้องล้างด้วยพิษผีก็ต้องล้างด้วยน้ำตาผีในค่ำคืนนั้นฝนตกพรำราฟาเอลได้จัดเตรียมอาหารเพื่อทำให้ตัวเองพร้อมที่สุดในการต่อสู้ระหว่างนั้นเอนนาก็ได้มาพูดคุยว่าทำไมราฟาเอลถึงหันหลังให้กับโบสถ์ราฟาเอลก็ตอบตามตรงฉันหันหลังให้กับโบสถ์แต่ไม่เคยหันหลังให้กับพระเจ้าจังหวะนั้นไฟในบ้านก็เริ่มกระพริบราฟาเอลรู้ทันทีว่ามันใกล้เข้ามาแล้วเลยตามทุกคนมาและสร้างวงล้อมเขตอาคมเพื่อทำให้ทุกคนปลอดภัยบอกให้เด็กๆอยู่ในนั้นอยู่ท่ามกลางแสงสว่างเยอะๆแต่แล้วจังหวะนั้นเองก็มีเสียงบางอย่างคลืบคลานอยู่ในชั้นบนและลมที่โหมกระหน่ำก็พัดเข้ามาดับเปลวเทียนทั้งหมดที่มีอยู่ในบ้านเหลือเอาไว้เพียงโคมไฟน้อยๆที่ยังเปล่งแสงสว่างและมันก็เป็นไปตามคาดเจ้าผีร้ายได้ปรากฏแต่มันไม่ได้มาแบบธรรมดาของเหลวสีดำเริ่มหยดมาจากเพดานและเจ้าผีร้ายก็ได้ซัดคุณแม่เป็นคนแรกร่างเธอเปลิวว่อนยังจับกระดาษ A4 เด็กๆรีบวิ่งหนีเพื่อเอาตัวรอดคริสพยายามปกป้องน้องสาวภายใต้โคมไฟ คุณแม่กำลังต่อกรกับผีแต่ในทางกลับกันราฟาเอลกลับเงียบหายแทบจะไม่ได้ช่วยอะไรเลยเด็กๆที่ไร้ผู้คุ้มครองเจ้าผีร้ายค่อยๆเลื่อนผ้าปูโต๊ะเพื่อเปิดเผยที่ซ่อนของเด็กๆแล้วมันก็ได้โดดลงมาใส่คริสซึ่งเด็กๆก็ต่างกรีดร้องเสียงร้องนั่นทำให้เอนนาตื่นจากภวังค์ที่งงงวยและได้เห็นว่าคริสกำลังถูกมันจัดการและลากออกไปนอกบ้านแอนนาจะไปช่วยอย่างเร็วไวแต่ทว่ามันก็สายเกินไปเสี้ยววินาทีแห่งความตายความหวังก็ได้ปรากฏราฟาเอลโผล่ออกมาจับมือคริสเอาไว้และสาดน้ำมนต์เจ้าผีร้ายจนมันยอมล่าถอยจนทำให้คริสปลอดภัยแอนนาถามกับราฟาเอลว่าทำไมคุณไม่ปกป้องเราราฟาเอลก็มีท่าทีเลิ่กลั่กแอนนารู้ทันทีว่าราฟาเอลใช้เด็กๆเป็นเหยื่อล่อราฟาเอลก็สารภาพตามตรงว่าฉันใช้ทุกคนเป็นเหยื่อล่อแต่ผมก็สามารถช่วยทุกคนได้ทันและไล่มันออกไปก่อนจะปิดผนึกบ้านหลังนี้โดยเมล็ดผลปีศาจโรยเอาไว้หน้าประตูเจ้าผีร้ายจะไม่ผ่านประตูบานนี้ตราบใดที่มีมันอยู่แต่แล้วการที่มันเข้ามาไม่ได้ก็ไม่ได้แปลว่ามันจะคุกคามคุณไม่ได้เสียงลมโหมกระหน่ำกระแทกบ้านไปมาซ้ายขวาในขณะที่ทุกคนกำลังว้าวุ่นในการปิดประตูแซมกลับมองหาตุ๊กตาที่รักไม่รู้ว่ามันหายไปไหนและแซมก็ได้เห็นว่าเจ้าคริสปี้ตุ๊กตาเคียงกายของเธออยู่นอกบ้านแซมเลยพยายามเอื้อมมือไปหยิบมันโดยไม่ให้ร่างกายตนโดนผลปีศาจเป็นอันขาดเพราะไม่อยากให้แนวกั้นนี้ถูกทำลายแต่แล้วแซมก็พลาดท่าในช่วงที่เธอดึงตุ๊กตาเข้ามาเจ้าคริสปี้ได้ทำลายแนวกั้นนั้นและแซมก็ถูกมันลากออกไปเอนนาที่ได้เห็นลูกสาวถูกจู่โจมเขาพยายามเดินตามหาแต่หายังไงก็ไม่เจอคริสได้เอ่ยปากออกมาว่ามันจะจับเธอกดน้ำซึ่งแหล่งน้ำที่ใกล้ที่สุดคือหลังบ้านที่เป็นสระทั้งสามรีบไปที่นั่นและก็เป็นไปตามคาดเจ้าคริสปี้ลอยอยู่เหนือสระแอนนาไม่ลังเลเลยที่จะดำน้ำลงไปในน้ำที่มืดมิดเจ้าผีร้ายได้แหวกว่ายเข้ามาทำร้ายแอนนาซึ่งแอนนาก็ตะเกียกตะกายขึ้นมาหายใจราฟาเอลไม่รอช้ารีบหยิบของขลังท่องคาถาปรัมปราสิ้นเสียงคาถาเจ้าผีร้ายก็ยอมล่าถอยเพราะว่าราฟาเอลได้เปลี่ยนน้ำทั้งสระให้กลายเป็นน้ำมนต์แอนนาได้พาแซมขึ้นมาแต่ก็มีบางสิ่งติดมือเธอมาอยู่ด้วยนั่นก็คือสร้อยคอผีเธอได้มันมาตอนที่ยื้อหยุดฉุดกระชากกับผีเมื่อกี้ราฟาเอลบอกให้เอนนาเก็บเอาไว้เพื่อมันจะเป็นประโยชน์และแอนนาก็รีบพาแซมมาเช็ดตัวในขณะที่ตัวเปียกแต่แซมไม่มีปฏิกิริยาตอบโต้ดังร่างที่ไร้วิญญาณราฟาเอลเลยยืนกรานเราต้องกำจัดมันไม่เช่นนั้นลูกคุณจะไม่พ้นจากคำสาปแซมตอนนี้ดูเหม่อลอยและคิดจะออกนอกบ้านอยู่ลูกเดียวราฟาเอลเลยเสนอวิธีการในการป้องกันคือขังลูกเอาไว้ในตู้ปิดผนึกมันเอาไว้จนกว่าพระอาทิตย์จะขึ้นถึงตอนนั้นพลานุภาพของผีร้ายมันจะลดลงและเราจะสามารถขับไล่มันได้ง่ายขึ้น ซึ่งแอนนาก็ได้บอกกับลูกๆว่าลูกจะไม่เป็นไรทนอีกหน่อยแม่จะช่วยลูกทุกวิถีทางทุกคนมีความกลัวแต่เราต้องสู้กับมันแม่รักลูกทั้งสองมากนะและแอนนาก็ได้ปิดผนึกเพื่อป้องกันลูกๆเอาไว้ในขณะเดียวกันที่นอกบ้านหญิงสาวในชุดขาวได้มาเยือนแล้วเธอใช้ความเงียบค่อยๆคลืบคลานเข้ามาทำให้ทุกคนไม่ทันสังเกตเห็นราฟาเอลและแอนนายืนตั้งรับอยู่ที่ห้องครัวแต่ไม่รู้เลยว่าเจ้านั่นมันได้ขึ้นชั้นบนเพื่อไปเปิดตู้และลากเด็กทั้งสองออกมาคริสได้ร้องหาแม่ในขณะที่แซมไม่มีทีท่าที่จะขัดขืนแอนนาก็รีบไปช่วยลูกแต่สิ่งที่เธอเจอนั้นไม่ใช่ผีนั่นคือแพทริเซียที่มาพร้อมอาวุธปืนเธออ้างว่าจำเป็นต้องทำเพราะเธอให้คำสัตย์สาบานกับผีว่าจะเอาเด็กทั้งสองออกไปและเจ้าผีนั่นจะคืนลูกให้กับเธอแอนนาก็ขอร้องเต็มที่เพื่อให้แพทริเซียล้มเลิกภารกิจของเธอราฟาเอลฉวยโอกาสที่เธอเผลอพยายามจะแย่งปืนมาแพทริเซียเลยสาดกระสุนใส่เขาไปหนึ่งนัดก่อนจะทำลายแนวกั้นผลปีศาจเสี้ยววินาทีนั้นเจ้าผีร้ายก็บุกจู่โจมมาทันทีซึ่งมันได้บีบคอแอนนาและลากเธอไปขังเอาไว้ในห้องใต้ดินคริสหยิบสร้อยคอที่ตกเอาไว้และพาน้องสาวหนีไปด้านบนมองหาที่ซ่อนและเลือกห้องใต้หลังคาเป็นที่กบดานในขณะที่เด็กๆพยายามรักษาชีวิตแอนนาก็พยายามเปิดประตูห้องใต้ดินเพื่อมาหาลูกๆให้ได้แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเนื่องจากประตูมันแน่นหนาแซมและคริสได้แต่ภาวนาว่ามันจะไม่เข้ามาแต่แล้วมีอะไรบ้างล่ะที่สามารถกีดกันผีได้เจ้าผีร้ายใช้กำลังที่มหาศาลดึงบันไดจนเปิดทางออกให้มันขึ้นมาเด็กๆได้แต่วิ่งวนในเขาวงกตที่เต็มไปด้วยข้าวของใช้ตู้สารพัดในการหลบหนีแต่แล้วจู่ๆตู้มากมายก็แหวกทางออกทำให้ที่ซ่อนถูกเปิดเผยคริสพยายามต่อกรกับมันตั้งใจสู้เพื่อปกป้องน้องสาวโดยใช้จี้ห้อยคอในการเป็นเครื่องป้องกันแล้วเมื่อเจ้าผีร้ายได้เห็นเด็กน้อยถือจี้อันนั้นทำให้เจ้าผีนึกถึงลูกชายที่เธอเคยเลี้ยงดูร่างที่น่าสะพรึงกลัวเริ่มแปลเปลี่ยนเป็นรูปลักษณ์ที่สะสวยลาโยโรนาเริ่มนึกถึงความรักที่ตนเคยมีทำให้เธอสงบลงตัดภาพมาที่เอนนาที่กำลังโห่ร้องขอความช่วยเหลือก็มีคนมาเปิดประตูให้ซึ่งนั่นคือแพทริเซียบอกให้เธอไปช่วยลูกซะซึ่งเป็นเวลาเดียวที่ราฟาเอลได้สติเขาเลยหยิบไม้กางเขนและทั้งสองก็รีบขึ้นไปชั้นบนตัดภาพมาที่เจ้าเด็กน้อยทุกอย่างเหมือนดูจะสงบแต่เคราะห์ซ้ำการซัดผ้าคลุมกระจกมันก็ค่อยเลื่อนออกทำให้เจ้าผีร้ายได้เห็นเงาสะท้อนของตนและได้เห็นท่าแท้ว่าตนเป็นผีไปแล้วทำให้มันคลุ้มคลั่งอีกครั้งมันก็จะทำร้ายเด็กน้อยราฟาเอลและเอนนาพยายามจะทำร้ายมันแต่ก็โดนสัตว์ซัดลอยละลิ้วเจ้าผีกำลังคืบคลานเข้ามาใกล้บาทหลวงเลยถีบไม้กางเขนส่งให้เอนนาซึ่งแอนนาก็ได้หยิบไม้กางเขนนั่นเข้าไปเผชิญหน้ากับผีร้ายและปักไม้กางเขนเข้าไปที่อกของมันจนทำให้เจ้าผีสิ้นท่าสูญสลายไปในอากาศทิ้งเอาไว้แค่ของเหลวที่น่าสะพรึงกลัวและแล้วดวงอาทิตย์ก็ได้ส่องสว่างพวกเขารอดพ้นจากผีร้ายราฟาเอลได้รับการรักษา และก็ถือเป็นบุญคุณยิ่งนักที่ราฟาเอลเอื้อมมือเข้ามาช่วยเหลือครอบครัวนี้จนทำให้รอดภัย การล่ำลาเป็นไปด้วยความซาบซึ้ง เด็กๆกลับมามีรอยยิ้มอีกครั้ง และความสงบสุขก็กลับมาเยือนบ้านหลังนี้หรือเปล่า และแล้วหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงเป็นยังไงบ้างครับสำหรับความเฮี้ยนของเจ้าผีร้าย เช่นเคย หากทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย